เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Attack on Titan 2 นะครับผมวันนี้นะฮะผมมีการเขาเรียกว่าทดลองมาอีกแล้วนั่นเองครับท่านผู้ชมสังเกตไหมฮะเวลาเราจะเปลี่ยนร่างเป็นไททันเนี่ยเราต้องไปเก็บนู่นเก็บนี่นะครับอย่างมากที่สุดเนี่ยในตัวเราเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนร่างเป็นไททันได้สูงสุดแค่ประมาณ 3 ครั้งด้วยกันครับแต่ว่านะครับมันมีวิธีนะครับที่เราเนี่ยจะสามารถปรับให้ตัวละครของเราที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นไททันเนี่ยเปลี่ยนร่างเป็นไททันตอนไหนก็ได้และเมื่อไหร่ก็ได้ครับได้ตลอดเวลาเลยนะฮะคือแบบไม่ต้องเก็บนู่นเก็บนี่เลยคือ infinity อ่ะจะเปลี่ยนตอนไหนก็คือแบบว่าเปลี่ยนตอนไหนก็ได้เอาง่ายๆได้เลยครับและตัวละครที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือเบอร์ทรูดนั่นเองครับว่าที่เราเห็นกันบ่อยๆในด้านไททันก็คือไททันมหึมานั่นเองครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่นตัวนี้กันเพราะว่ามันโคตรน่าจะโกงเลยถ้าเราสามารถเปลี่ยนร่างเป็นไททันได้เรื่อยๆเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมถ้ากดกันเรียบร้อยแล้วก่อนอื่นเลยอย่าเพิ่งไปอะต้องไปอัปเกรดก่อนเลยอย่างแรกเนี่ยเบอร์ทรูดมาเบอร์ทรูดนี่ตอนนี้ strength อยู่ที่ 95 เองนะครับเพราะฉะนั้นผมจะอัพเพิ่มไปอีกตอนนี้ไม่รู้ว่าได้มาเท่าไหร่ได้มา 35 point ผมอัพเต็มเลยแล้วกันเป็น 130อันนี้ถือว่ายังไม่แรงสุดนะต้อง 140 นะครับถึงจะแรงสุด <laughs> โอเคอัพเรียบร้อยเบอร์ทรูดนายพร้อมหรือยังล่ะที่จะเข้าไปในเกมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเข้าไปในเกมกันครับแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าจะทำยังไงครับให้เราสามารถเปลี่ยนร่างเป็นไททันแบบว่าได้เรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราต้องเข้าภารกิจกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับภารกิจที่เราจะไปเล่นในวันนี้ก็คือภารกิจสุดท้าย Second Victory อีกแล้วเพราะว่าด่านนี้มันโหดที่สุดนะครับและผมคิดว่าการที่เราจะเปลี่ยนร่างเป็นไททันได้เรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายไปเลยก็ได้นะครับสำหรับด่านนี้นะฮะโอเคอย่างแรกที่เราจะเปลี่ยนเลยนะครับนั่นก็คือนี่เลยระดับความยากครับมันจะมีทั้งหมดนะฮะ Heaven Easy Normal Hard Nightmare ครับเป็นทั้งหมด 5 อันด้วยกันถ้าเราอยากจะเปลี่ยนร่างเป็นไททันเรื่อยๆได้เรื่อยๆเลยนะครับเราเลือก Heaven เลยครับระดับ low สุดเลยนะฮะคืออันนี้มันจะเล่นง่ายสุดนะครับมันก็เลยให้เป็นแบบ Infinity มาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเลือกอันนี้มาเลยฮะเปลี่ยนด่านเรียบร้อยแค่นี้เราก็สามารถเปลี่ยนร่างเป็นไททันได้อย่างเดียวแล้วยังไงล่ะด่านนี้จะมี Colossal Titan มานะครับถ้าใครยังไม่รู้ก็บอกไว้ก่อนนะครับเราต้องจัดการกับ Colossal Titan อันนี้ผมก็ข้ามไปแล้วกันมาเอาละอุ้ยมาถึงก็เปิดเลยเหรอนี่ฮะซ้ายล่างมันจะเป็นรูป Infinity นะครับนั่นหมายความว่าเราจะสามารถเปลี่ยนร่างเป็น Colossal Titan กี่ครั้งก็ได้120,000โอ้โหโคตรไกล ผมว่าแป๊บเดียวจบว่ะเฮ้ยแต่ว่ามันไม่น่าจะแป๊บเดียวเดี๋ยวผมจะไม่เปลี่ยนจะไม่ใช้ตัวละครหลักไปฟันเลยเนี่ย จะใช้แค่ Colossal Titan จัดการและฉันจะผ่านภารกิจนี้ไปโอ้โหโคตร โคตรกว้าง และก็โคตรจะแรงมากโอเคต่อไปไปหยุด Colossal Titan ข้างในก่อน ไอ้เจ้านั่นมัน Colossal Titan ตัวปลอม ฉันจะเข้าไปจัดการมันเอง Colossal Titan อะไรสีเหลืองแบบนี้ไม่ใช่ Colossal ที่แท้จริงอ่ะ นั่นก็คือฉันสีแดงเรียบร้อยคุกเข่า ถ้าเราฆ่า Colossal Titan แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องเข้ามาจัดการมันอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า
内側から壁を 破るつもりか。
Colossal Titan ตอนนี้มันไม่ได้โดนปาดคอไงถ้าเราปาดคอมันก็จะจบตอนนี้เลยเนี่ย
防衛線を維持しつつ速やかに超大型巨人を討伐せよ。
แต่ว่าผมยังไม่อยากจบตอนนี้เอ้ยมันยังไม่ตายปะ ไม่ตายเหรอโคตรถึกเลยได้ดิ คือถ้าเราจัดการโดยการใช้ดาบปาดที่ต้นคอนะครับ มันก็จะจบตรงนี้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะยังไม่ปาดโอ๊ยอะไรวะเนี่ย หินเต็มไปหมดเลย ร่วงไหม เฮ้ยไม่ร่วงเหรอ เฮ้ย จะถึกไปแล้วเอาไปอีก 29,000 เองว่ะ กับการที่เราจัดการ Colossal Titan มีแค่นี้เองเหรอ damage เอียงเอียง <laughs> เอียงยังไง ร่วงไหมโอ้ยโดนหินแม่งปาหินอันนี้คือน่าจะจบแล้วมั้ง น่าจะร่วงแล้วเฮ้ยยังไม่ร่วงเหรอ ร่วงไหมอีกรอบเลยกันเอาความชัวร์ เขาเรียกว่าเอาเพื่อความชัวร์ ร่วง อันนี้น่าจะร่วงของจริงแล้วครับ นี่น่าจะร่วงของจริงแล้ว เราไม่สามารถล็อกมันได้แล้ว โอเคต่อไปไปจัดการข้างนอกโอ้ยผมว่าโกงมากเลยเนี่ยจริงๆอะ เลือดไม่ลดด้วยป่าวะเนี่ยทำไมรู้สึกว่าเลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่ โอเครออยู่นี่นะเดี๋ยวมันน่าจะฟื้นกลับมาใหม่นะครับ โอเครู้สึกว่าตรงนี้จะต้องจัดการกับไททันลิง ผมก็ลองเปลี่ยนร่างตรงกลางๆเลยแล้วกันไม่รู้จะโดนหมดหรือเปล่า เอาไป โดนไป 3ตัว
全てを失う覚悟で臨む。
<laughs> แม่งโคตรแรงเลย
そして戦わなければ。
เอาเลยตัวหนึ่งฉันจะไม่ฆ่าแกด้วยการใช้ดาบ ฉันจะฆ่าแกด้วยการลงมาเหยียบหัวแก นับแล้วนับเล่า เรียบร้อยร่วง โคตรง่าย easy กลายเป็นเกม easy ไปเลยแต่ผมว่าถ้าเราไปเล่นพวกเอเลนอย่างเงี้ยถึงจะเปลี่ยนร่างได้เรื่อยๆก็จริงครับแต่มันก็ยังเล่นยากอยู่นะถ้าเปลี่ยนร่างได้เรื่อยๆแต่ว่าต้องมานั่งสู้อะ แต่ว่าของเบอร์ทูธหรือว่าอาร์มินอย่างเงี้ยเปลี่ยนร่างเป็น Colossal Titan เราไม่ต้องมานั่งสู้เลยฮะ
真の勝利を勝ち取るため
เราก็แค่เปลี่ยนร่างแล้วก็มาเหยียบมันก็แค่นั้นเองจบแล้ว
心臓を捧げよ。
easy เหลือเกินไปช่วยเพื่อนอยากได้ด้วยเนี่ยไปช่วยเพื่อนหน่อยดีกว่า
頃合いじゃ。
นะครับถ้าใครอยากที่แบบว่า
例の作戦に移れ。
คือมันมาไว้สำหรับคนที่แบบว่า อยากเล่นเป็นไททันแล้วกันนะฮะเพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมอยากเล่นเป็นไททันมากกว่าที่จะเล่น คนเอาออกมาฟันนะเว้ยแต่ว่ามันน้อยไงมันมีช่วงเวลาน้อยเหลือเกินที่เราจะได้เล่นเป็นไททัน เพราะฉะนั้นเรามาเล่นในโหมดนี้ เราก็สามารถเป็นไททันได้เรื่อยๆ เรียบร้อยแบนแต่ <laughs> easy ช่วยเพื่อนแบบ easy ฮันจิ ฉันกำลังจะไป ฉันคืนชีพขึ้นมาแล้วฉันคือเบอร์ทรูด หรือเบอร์โทร ใครจะเรียกยังไงก็ช่าง แต่ฉันมาแล้วยังไงล่ะวัตาชิวะ ออไหม ไม่ใช่ละ
救援要請か。
คนละเรื่องคนละเรื่องคนละราว
行くぞ。
ให้มันแรงมากเลยนะเนี่ย หรือว่าไม่ก็ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ทีเดียวก็ตายก็ได้ครับเพราะว่าเราเล่นในโหมด Heaven ด้วยไง เราเป็น อยู่บนสวงสวรรค์แบบเล่นแบบง่ายๆ ก็คือมันง่ายอ่ะ
助けられ
ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่มันง่ายครับมันก็เลยเลือดน้อยอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอลองฟันรอบหนึ่งแล้วกันนะครับว่า
次も頑張ります。
ไม่ตายนะ โอ้ตาย
こっちに強い
แสดงว่าอยู่ที่โหมดจริงด้วยครับถ้าผมฟันแล้วมันตายเลยเนี่ย นี่ไงจริงด้วยฟันไปแค่ 74,000 เอง
簡単に負けを認めることは許されんぞ。
ปกติไม่ตายเลยนะครับ ปกติเลือดจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 หรือ 300,000 ได้นะฮะ
手にある限り格闘じゃ。ピクシスめ張り切っておるな。
แต่ว่าเราเล่นในโหมดที่แบบว่าต่ำสุดมันก็น่าจะ
同じ老兵として負けてはおれんか。
เลือดน้อยลงด้วยนะครับ โอเค แกต้องโดนฉันเหยียบเหยียบแล้วเหยียบเล่า เฮ้ยมันตัวเท่ากำแพงเหรอวะ ผมว่ามันน่าจะตัวนี่ไง
いい感じで動けてる。
โอ้มันไม่ยืนให้เราเห็นว่ะ
油断は禁物だ。
เรียบร้อย
せいぜい頑張れ。
โคตร easy ลงมากันเรื่อยๆช่วยก่อนช่วยลุงฮันจีก่อน easy ตรงนี้ก็ easy easy มาก แต่ถ้าเราเล่นอย่างที่ผมบอกเราเล่นเป็นพวกเอเลนนี่น่าจะ ไม่ easy เท่านี้น่าจะยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าเอเลนก็
恩に着るぜ。
โจมตีเดละ 5-6 พัน 8,000 อะไรอย่างนี้นะครับมันก็ได้อยู่อ่ะจริงๆแล้วแต่ว่ามันไม่เร็วเท่าเบอร์ทูธกับอาร์มิน
まだ戦えるならそれでいい。
กับการที่เราเปลี่ยนร่างเป็น Colossal Titan ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือมันโกงแล้วฮะถ้าเราเปลี่ยนร่างได้เรื่อยๆอย่างนี้คือโกงแล้วเนี่ย เหยียบย่ำ ใช้ได้เรื่อยๆไม่ต้องเก็บนะครับ
休んでなんかいられない。
ของทุกอย่างใช้ได้เรื่อยๆไม่มีวันหมดนะฮะ
うまいぞ、やるじゃねえか。
คืออย่างที่ผมบอกไปแม่งโก
この地を巨人から守る。
งจัดเลยโกงจัดเลย
それが我々の任務だ。
ดีนะไม่เอาออกมาเดินเตะคนได้อะเอาไป3ตัวเลยเหรอ โอ้โหตรงนี้โดน3ตัวเลยเหรอ แรงจังวะ โคตรแรง เอาละเหลือแกตัวสุดท้ายเหยียบมันให้หมด <laughs> เหยียบอย่างเดียวเหยียบย่ำ ไม่มีคำอื่นนอกจากเหยียบ เรียบร้อยครับเกลี้ยง หัว ผมหลุดเลย เรียบร้อยน่าจะเคลียร์ แบบง่ายๆ แล้วก็ภารกิจสุดท้ายเราน่าจะต้องเข้าไปจัดการกับ Colossal Titan อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เฮ้ยนี่มันตัวเราดิหว่าเอเลน นายนี่คือเอเลนจากอนาคตสินะฉันรู้นะเพราะว่าฉันเป็นคนสร้างนายขึ้นมายังไงล่ะ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นฉากเดิมนะครับ Colossal Titan ปรากฏตัวออกมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเข้าไปจัดการมันนั่นแหละนะครับ มา คือถ้าเราจัดการ Colossal Titan ตั้งแต่แรกเลยอ่ะโดยการใช้มีดอ่ะ
よし、こいつで足止めしてやる。
ตรงนี้ก็คือจบเกมเลยครับ คือเกมมันจะไปให้เราจบเกมเลยแต่ว่าอันนี้เราไปเหยียบมันไง มันก็ไม่ได้เราก็ต้องไปเหยียบมันซ้ำ ต้องเหยียบ2ครั้งด้วยกัน
攻撃による援護をうまく生かし、
ถ้าเราจะ เล่นแบบนี้นะครับ
作戦を進めよ。これで終わらせる。
มา แต่ถ้าเล่นแบบง่ายๆเนี่ย ก็ฟันคอไปเลยฮะจบเลย ยังไง
人類存亡の命運は
อีกครั้งอีกครั้ง
今この瞬間に決定する。
เอาไปกินอีกครั้งแปลงร่างทะลุตัวโอ้โห
捧げよ
หัวย้ายไปอยู่ตรงตูดแล้วเนี่ยอยู่ตรงก้นแล้ว
う。これで終わらせる。
อ๋ออีกสักที ตาย ซะ
救援要請か。
เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยว่ะ
これで終わらせる。
กดย้ำๆเลยนะเนี่ยมันยังไม่เป็นไรเลยเว้ย เอาไปอีกเรียบร้อย ร่วง
巨人に追い詰められてるみたいだ。
อันนี้คือร่วงของจริง ร่วงของจริงเลย มา จบแล้วต่อไปเจ้าพวกลูกกระจอกทั้งหลาย รวมกันมาเยอะๆเดี๋ยวผมขออนุญาตลองรวมพรรคพวกเนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับเยอะโคตรๆเลย รวมก่อนรวมพลก่อนอ๋อเราต้องมีตัวละครโอ้ มากันเยอะๆอย่างนั้นอย่างนั้น
の名誉に調査兵団なんぞに負けられるか。
มากันเยอะๆอย่างนั้นแหละฉันชอบ
人類の存亡はこの戦いで決まる。
อู้รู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 
愛する家族や友人のため心臓を捧げよ。
เรียบร้อย ยังไม่หมดอีกอย่างนั้นเหรอโอ้โหโกงเกิน ไปแล้วไอ้พวกนี้มีเกาะด้วยเนี่ยดูไอ้พวกมีเกาะไว้ ไอ้พวกมีเกาะไม่รอด อุ้ย
救援要請
ไม่ตายในทีเดียวว่ะ
に行かねえと。
ไม่ตายในทีเดียวอย่างนั้นเหรอขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งผมว่าได้ เอาเถอะ ไม่อีก มันยังรอดอยู่อีกวะ มึงจะถึงไปไหน จะถึงไปไหนเนี่ยเพราะมันมีเกาะปะวะ นี่ไง โอ้ไม่ตายด้วย เฮ้ยพวกนี้มันทนทายาทว่ะ ทนทายาทมันจะเปลี่ยนร่างเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ดูดิสักกี่ครั้งกัน โอ้ไอตัวหลักยังไม่ตายเลยครับ เนี่ยยังอยู่เลย ไททันหญิงเหรอ
ここで決める。
ไททันหญิงยังไม่ตายเลยฮะเอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
さあ行くぞ。これで終わらせる。
ผมว่ามันต้องตายสักครั้งเถอะ
手強かったな。
เอาซะอีกรอบหนึ่งเรียบร้อย เรียกได้ว่า GG GG แบบ easy ด้วย
この勝利は人類にとって大きな前進となるだろう。
GG แบบ easy จัดๆเลยด่านเนี้ย
皆、
โอ
よくやった。
้ เรียบร้อยครับจบเร็ววันนี้จบเร็วมากเพราะว่า
ついにやったか。人類は巨人に勝利したのだ。
เราโกงเนี่ยเลยครับ ไม่มีเหตุผลอื่นเลยยกเว้นนอกจากโกง เดี๋ยวลองไปเล่นตัวละครอื่นกันบ้างครับสักหน่อยหนึ่งนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นด่านแบบง่ายๆดูครับอันนี้ผมจะเล่นเป็นเอเลนนะฮะแล้วก็ผมจะ ไม่ใช้ตัวละครเอเลนเลยจะเปลี่ยนร่างอย่างเดียวเลยกันนะครับ ตรงนี้มันก็นะผมว่าก็เปลี่ยนร่างได้เรื่อยๆอ่ะตรงนี้มันง่ายด้วยครับเอเลนโจมตีโคตรแรงเลยตอนเนี้ย
私たちが人類の希望よ。
และยิ่งเราเล่นในระดับง่ายอีกด้วยนี่คือ easy จริงนะครับโอเคตรงนี้ก็เหยียบช่วยมิกาสะแฟนฉัน easy ไปจัดการบอสนี่จบเลยป่ะวะเนี่ย โอ้ยหัวติดไม้ เอเลนหัวติดไม้ไม่ใช่ปัญหาอุ้ยเดี๋ยวอีกทีหนึ่ง ต่อยมั่วไม่รู้โดนใครแต่ว่าใช้ไปก่อนเพราะว่าพลังมันหมดแล้ว
救援要請。
ว่าผมมีวิธีอยู่นะฮะผมเคยเห็นอยู่ว่าใช้บั๊กเนี่ยให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างเป็นไททันได้ตลอดเวลาเลยนะฮะ แต่ว่าอันนั้นเดี๋ยวมาดูคลิปทดลองรอบหน้าเลยกันครับอันนั้นคือเดี๋ยวไว้มาทดลองกันอีกทีว่าจะได้หรือเปล่ามานี่ อันนี้จับฟาดฟาดลงอ้าว <laughs> อะไรกันเนี่ย แค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ จบโคตรไวเลย นั่นเลยครับตามนั้นนะมันง่ายแบบนั้นเลยนะครับสำหรับการเปลี่ยนร่างเมื่อไหร่ก็ได้นะครับอ๋อมันยังมีด่านต่อไปอีกงั้นก็เล่นให้มันจบเลยแล้วกันนะครับเมื่อกี้ถึงว่ามันง่ายจังเลย เราก็ไป next area ที่ต่อไปกันเราจัดการบอสคือจบเลยเหรออันนี้งั้นผม มุ่งหน้าไปหาบอสโดยการใช้เครื่องย้าย3มิติอย่างนี้เลยก็จบเร็วเลยปะ ลองดูครับลองดูน่าจะใช่นะครับด่านนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมี3ด่านด้วยกันนะฮะดีจริงๆเลยว่าของ
戦闘開始だ。
ปาได้หมด ใช้ของทุกอย่างได้แบบฟรีๆ
了解した。
<laughs> มีใช้เรื่อยๆออกมา
このでけえ害虫。
แปลงร่างรอเลย อ้าวมาแล้วอย่างนั้นเหรอไททันตัวใหญ่ธรรมดา มานี่มานี่จับฟาดพื้นก็ตายเอ้า แม่งเอ้ยแก
強敵ね。腕が鳴るわ。
หนีไปไหนอันนี้มันท่าทำลายเกาะป่าวะท่าเนี้ย ผมว่าแน่ๆเลยอ่ะ เนี่ยทุ่มทีเดียวมันตายเลยอ่ะ พอเวลากระทืบแล้วมันไม่เป็นไรครับแต่พอเวลาเราเอาฟาดเนี่ยตายเลยนะฮะ เรียบร้อย อันนี้เปลี่ยนร่างแค่ครั้งเดียวเองก็ได้ ก๊อตเปลี่ยนร่างได้เรื่อยๆนี่คือแบบ ก๊อตจัดอันนี้เวล11แล้วเหรอเอเลน ใกล้เวล15แล้วอันนี้คือจบอย่างเรียบร้อยครับจบไปทั้งหมดโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเหมือนเป็นการมาบอกมากกว่าแล้วกันนะครับก็คือเราสามารถเปลี่ยนร่างเป็นไททันหรือว่าใช้ของอะไรก็ได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเราต้องเล่นที่โหมด Heaven นั่นเองครับโหมดนี้เราสามารถใช้เท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วก็ พวกตัวละครไททันก็จะเลือดเบาไปนะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับคนที่อยากเล่นเป็นไททันอย่างเดียวเลยนะฮะ อันนี้ก็ต้องมาเล่นในโหมดนี้กันนะครับสำหรับโหมดอื่นเราก็จะได้เล่นเป็นพวกเอเลนอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เป็นหลายรสชาติหน่อย ไปฟันด้วยฟันด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าอยากเล่นเป็นไททันอย่างเดียวก็มาเล่นในโหมดนี้เลย แปลงร่างเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปเก็บเสบียงด้วยนะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปเจอคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนเลยกันนะครับ สวัสดีครับ